ณใจกลางทุ่งกว้างใหญ่แห่งเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีอ่างน้ำขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านขนานนามว่า อ่างน้ำสุย อ่างน้ำแห่งนี้ไม่เป็นเพียงแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ว่ากันว่าที่นี่เป็นบ้านของพญานาคสองสามีภรรยา ผู้เป็นเจ้าที่เจ้าทาง คอยปกปักรักษาผืนน้ำและผู้คนในอาณาบริเวณนี้มาอย่างยาวนาน พญานาคคู่นี้ขึ้นชื่อเรื่องความเมตตาและคุณธรรม พวกเขาจะไม่ทำอันตรายผู้ใด หากผู้นั้นเป็นคนดี มีจิตใจบริสุทธิ์ ขยันทำมาหากิน แต่หากเป็นคนพาลโจรผู้ร้าย หรือผู้ที่คิดไม่ดีมิร้าย พญานาคจะลากลงสู่ก้นบึ้งของอ่างน้ำสุย ให้กลายเป็นบริวารรับใช้ตลอดไป ด้วยเหตุนี้ ชาวบ้านจึงเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาค และมักจะมาขอพรให้คุ้มครองจากพยันตรายต่างๆ เรื่องราวที่โด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับพญานาคแห่งอ่างน้ำสุย เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ในวันที่พายุฝนโหมกระหน่ำรุนแรงเหนือท้องทุ่งเมืองจำพร พายุลูกนั้นรุนแรงเสียจนต้นไม้ใหญ่หักโค่น หลังคาบ้านเรือนปลิวว่อน สายฟ้าฟาดเปรี้ยงปร้าง อากาศเต็มไปด้วยเสียงฟ้าคำรามกึกก้อง ในวันอันเลวร้ายนั้น มีสองพ่อลูกคู่หนึ่งกำลังพายเรือหาปลาอยู่กลางอ่างน้ำสุย อย่างไม่รู้ตัวมาก่อนว่า พายุกำลังจะมาถึง เมื่อพายุเริ่มก่อตัวขึ้น ลมกระโชกแรงพัดคลื่นน้ำซัดสาด เรือลำน้อยโคลงเคลงราวกับใบไม้ในสายลม สองพ่อลูกพยายามบังคับเรืออย่างสุดกำลัง แต่ก็ดูเหมือนจะต้านทานพลังของธรรมชาติไม่ไหว น้ำเข้าเรือจนเกือบจะจมลงไปในความมืดมิดของอ่างน้ำสุย พวกเขาเริ่มสิ้นหวัง คิดว่าคงไม่มีทางรอดจากพายุร้ายลูกนี้แล้ว ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดสิ้นไปนั่นเอง ปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ผิวน้ำกลางอ่างน้ำสุยปั่นป่วนอย่างรุนแรง แล้วพญานาคขนาดมหึมาสองตัว สองสามีภรรยา ก็ผุดเสียนขึ้นมาเหนือผิวน้ำ ดวงตาของพวกเขาส่องประกายเรืองรอง พญานาคทั้งสองโอบล้อมเรือลำน้อยของสองพ่อลูกไว้ ราวกับกำแพงปกป้องคุ้มภัยจากพายุที่โหมกระหน่ำ เสียงคำรามของพายุและคลื่นที่ซัดสาดดูจะสงบลงเมื่ออยู่ใกล้กับพญานาค พลังอำนาจอันน่าเกรงขามของเทพแห่งผืนน้ำได้ปกป้องสองพ่อลูกไว้จากการถูกพายุพัดพาไป สองพ่อลูกตะลึงงันกับภาพที่เห็น พวกเขาไม่เคยคิดฝันว่าจะได้พบกับพญานาคในตำนานใกล้ขนาดนี้ แม้จะตกใจ แต่ความรู้สึกแรกที่เข้ามาคือความโล่งใจและซาบซึ้งใจอย่างสุดซึ้ง พญานาคทั้งสองค่อยๆพยุงและนำทางเรือของสองพ่อลูกอย่างนุ่มนวลผ่านพายุที่กำลังคลั่งแค้นจนกระทั่งเรือสามารถเทียบฝั่งได้อย่างปลอดภัย เมื่อเรือจอดสนิทที่ริมฝั่ง สองพ่อลูกยังคงตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวและตื่นเต้น พวกเขามองย้อนกลับไปยังกลางอ่างน้ำสุย และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง พวกเขาก็ได้เห็นพญานาคทั้งสอง ค่อยๆจมหายลงไปในวังวนอันลึกล้ำของอ่างน้ำสุย ทิ้งไว้เพียงริ้วคลื่นบางเบาและภาพประทับใจที่ไม่ลืมเลือน ด้วยความสำนึกในบุญคุณและอิทธิฤทธิ์ของพญานาค สองพ่อลูกก้มลงประนมมือเหนือศีรษะ สาธุการแด่พญานาคผู้มีเมตตา จากนั้นพวกเขาได้รีบกลับไปยังหมู่บ้าน เล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟังอย่างละเอียด ทุกคนต่างก็พากันประหลาดใจ และเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคแห่งอ่างน้ำสุยมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของพญานาคใจดี ผู้มีคุณธรรม ที่คอยปกป้องคุ้มครองชาวบ้านผู้ทำมาหากิน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ ก็ได้เล่าขานสืบต่อกันมาปากต่อปาก จากรุ่นสู่รุ่น เป็นตำนานที่ยังคงดำรงอยู่ในใจของผู้คนเมืองจำพรตราบจนทุกวันนี้ แม้กาลเวลาจะล่วงเลยไป อ่างน้ำสุยก็ยังคงเป็นศูนย์กลางศรัทธาและความเชื่อของผู้คน ผู้ที่เชื่อมั่นว่าใต้ผืนน้ำอันกว้างใหญ่นั้น ยังคงมีพญานาคผู้พิทักษ์คอยดูแลรักษาพวกเขาอยู่เสมอ
ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีก้าวหน้า และผู้คนเริ่มห่างเหินจากความเชื่อโบราณ เรื่องราวของพญานาคแห่งอ่างน้ำสุยยังคงถูกเล่าขาน แต่บ่อยครั้งก็ถูกมองว่าเป็นเพียงนิทานปรัมปาราสำหรับเด็ก อย่างไรก็ตามสำหรับชาวบ้านจำพอผู้เฒ่าผู้แก่ ความเชื่อและความศรัทธาในพญานาคยังคงฝังรากลึกอยู่ในจิตใจ พวกเขายังคงปฏิบัติพิธีกรรมบูชาพญานาคเป็นประจำทุกปี ณริมฝั่งอ่างน้ำสุย เพื่อแสดงความเคารพและขอพรให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาลและปกปักคุ้มครองลูกหลานให้ปลอดภัยจากพยันตราย พิธีกรรมประจำปีนี้เป็นงานใหญ่ของหมู่บ้าน ผู้คนจากทั่วสารทิศจะมารวมตัวกัน ชาวบ้านจะนำเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ มาถวาย ทั้งผลไม้ ขนมหวาน ดอกไม้หอมนานาชนิด และที่ขาดไม่ได้คือบายศรีพญานาคที่ประดิษฐ์ขึ้นอย่างประณีตงดงาม พิธีกรรมจะเริ่มต้นด้วยการจุดธูปเทียน กล่าวคำบูชาและขอพรจากพญานาค จากนั้นชาวบ้านจะร่วมกันร้องรำทำเพลงพื้นบ้าน เสียงแคน เสียงพิณ และเสียงขับร้องอันไพเราะจะดังก้องไปทั่วบริเวณอ่างน้ำสุย เป็นการแสดงความรื่นเริง และขอบคุณพญานาคที่คอยดูแลพวกเขา แต่แล้ววันหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น กลุ่มนักลงทุนจากต่างประเทศได้เดินทางมายังเมืองจำพอ พวกเขาเห็นศักยภาพของอ่างน้ำสุย ที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่ โดยมีแผนจะสร้างรีสอร์ทหรู ร้านอาหาร และกิจกรรมทางน้ำต่างๆ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่ แม้ชาวบ้านบางส่วนจะรู้สึกยินดีกับโอกาสในการสร้างรายได้ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่และชาวบ้านส่วนใหญ่กลับไม่เห็นด้วย พวกเขากลัวว่าการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนจะทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของอ่างน้ำสุย และอาจทำให้พญานาคพิโรธ ผู้นำกลุ่มชาวบ้านได้พยายามเจรจากับกลุ่มนักลงทุน แต่ก็ไม่เป็นผล นักลงทุนยืนยันที่จะดำเนินการตามแผนงาน โดยไม่สนใจความเชื่อและประเพณีของท้องถิ่น การก่อสร้างเริ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงเครื่องจักรดังสนั่นหวั่นไหว พื้นที่ป่าชายเลนบางส่วนถูกทำลายเพื่อปรับพื้นที่ ชาวบ้านรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก พวกเขามีลางสังหรณ์ว่ากำลังจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น และไม่นานนัก ลางสังหรณ์ของพวกเขาก็เป็นจริง เมื่อการก่อสร้างดำเนินไปได้ไม่นาน ก็เริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น คนงานบางคนเริ่มเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ อุปกรณ์ก่อสร้างหลายชิ้น เกิดขัดข้องบ่อยครั้งอย่างไม่น่าเชื่อ และที่น่าขนลุกที่สุดคือ มีคนงานหลายคนเล่าว่า เห็นเงาดำทะมึนขนาดใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำในยามค่ำคืน เสียงคำรามประหลาดดังขึ้นจากกลางอ่างน้ำสุย สร้างความหวาดผวาให้กับคนงาน และชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง เหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดเกิดขึ้นในคืนที่พายุฝนฟ้าคะนองรุนแรง คล้ายกับวันที่สองพ่อลูกเคยเผชิญ พายุลูกนี้รุนแรงกว่าทุกครั้งที่เคยเกิดขึ้น เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้าง สายลมกระโชกแรงจนต้นไม้ใหญ่หักโค่นลงมา แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ คลื่นในอ่างน้ำสุยสูงใหญ่ผิดปกติ ราวกับมีบางสิ่งกำลังโกรธแค้นอยู่ใต้ผืนน้ำ อาคารที่พักคนงานบางส่วนพังทลายลงมาทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว และเชื่อว่านี่คือสัญญาณเตือนจากพญานาค หลังเหตุการณ์พายุร้าย ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านได้รวมตัวกัน พวกเขามีความเห็นตรงกันว่า การกระทำของมนุษย์ได้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อขอขมาพญานาค และปกป้องอ่างน้ำสุยอันเป็นที่รัก ชาวบ้านจึงจัดพิธีบวงสรวงครั้งใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อน พวกเขานิมนต์พระสงฆ์ผู้ทรงศีลจากวัดใกล้เคียงมาทำพิธีสวดมนต์ขอขมา และร่วมกันอธิษฐานจิต ขอให้พญานาคให้อภัยในการกระทำอันล่วงเกินของมนุษย์ ในพิธีนั้น ผู้นำหมู่บ้านได้กล่าวขอขมาต่อพญานาค แทนชาวบ้านทุกคน และให้คำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องดูแลอ่างน้ำสุยให้คงความบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ซื่อไป ในขณะที่พิธีกรรมกำลังดำเนินอย่างเคร่งขรึม ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่อง จู่ๆ ผืนน้ำกลางอ่างน้ำสุยก็เกิดระลอกคลื่นไหวใหญ่ คลื่นน้ำนั้นค่อยๆก่อตัวขึ้นสูงกว่าปกติ และในท่ามกลางสายฝนพรำพญานาคทั้งสองสามีภรรยาก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อน ร่างกายของพญานาคเปล่งประกายเจิดจ้าอย่างอัศจรรย์ ดวงตาของพวกเขาไม่ได้แสดงความโกรธแค้นอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความเมตตาและเข้าใจ พญานาคทั้งสองค่อยๆ เคลื่อนตัวช้าๆ รอบบริเวณที่ประกอบพิธี ราวกับว่ากำลังรับฟังคำขอขมาและคำอธิษฐานของชาวบ้าน เมื่อพญานาคทั้งสองจมหายลับลงใต้ผืนน้ำอีกครั้ง สายฝนก็หยุดตกทันที ท้องฟ้าที่มืดครึ้มเมื่อครู่ พลันสว่างไสว แสงอาทิตย์สาดส่องลงมายังอ่างน้ำสุย เกิดเป็นรุ้งกินน้ำเจ็ดสีพาดผ่านเหนือผืนน้ำอย่างงดงาม ชาวบ้านทุกคนต่างพากันก้มลงกราบด้วยความศรัทธาและความสำนึกบุญคุณ พวกเขาเชื่อว่าพญานาคได้รับฟังคำขอขมาและให้อภัยแล้ว หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น กลุ่มนักลงทุนก็ตัดสินใจยุติโครงการพัฒนาอ่างน้ำสุย พวกเขาตระหนักว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นไม่สามารถตีมูลค่าเป็นเงินได้ และความเชื่อศรัทธาของชาวบ้านนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรค่าแก่การเคารพ ชาวบ้านจำพอจึงได้รวมตัวกันจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อดูแลรักษาอ่างน้ำสุยอย่างยั่งยืน โดยเน้นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรม เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสกับความงามของธรรมชาติ และเรียนรู้เรื่องราวตำนานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอ่างน้ำสุย โดยไม่ทำลายความบริสุทธิ์ของสถานที่ ปัจจุบัน อ่างน้ำสุยยังคงเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองจำพอ เรื่องราวของพญานาคสองสามีภรรยาผู้ปกปักรักษา ยังคงถูกเล่าขานสืบไปไม่รู้จบ เป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนเคารพในธรรมชาติ ความเชื่อและประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ